สมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธีการเปิดงานในวันนี้ค่ะ และลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงนิชาภาสวัสดิกานนท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากล่าวเปิดงาน และขอเรียนเชิญแพทย์หญิงรัชนียังไพโรจน์ประธานกรรมการโครงการโรงพยาบาลคุณภาพโภชนบำบัดกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการขอเรียนเชิญค่ะ
จึงเห็นว่าการให้โภชนะบำบัด เป็นการรักษาที่สำคัญในผู้ป่วยที่มีภาวะทุพโภชนาการ ทั้งแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรัง รูปแบบกิจกรรมเป็นการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง Tip and Treat How to and When to deal with เคล็ดลับโภชนศาสตร์เมื่อไหร่และอย่างไรดี โดยได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและมากความชำนาญ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า แพทย์หญิงนิชาภา สวัสดิกานนท์กล่าวเปิดงานการประชุมวิชาการโภชนะบำบัดประจำปี 2566 โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครั้งที่ 3
ร่วมงานประชุมวันนี้แค่ชื่อนี้เจงก็ยังงงค่ะอาจารย์ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเป็นกิจกรรมที่ลดความอ้วนหรือเปล่า วันนี้ความทันสมัยมันอยู่ที่ชื่อแล้วล่ะค่ะ ชื่อไม่ได้บอกว่าเพื่อผู้ป่วย อันนี้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราล้ำไปอีกหนึ่งขั้นแล้วแค่ตั้งชื่อก็น่าสนใจอันนี้ต้องขอบคุณนะคะคนที่ตั้งชื่อนะก็เลยแอบถามท่านประธานจัดงานว่าเอ๊ะวันนี้วันอะไรนะพี่เริ่มงงๆเพราะว่าชื่อนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ป่วยนะคะแค่ชื่อก็มีความสำคัญมีน่าสนใจ น่าสนใจก็อยากจะมาทำงานอันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็คิดสรุปกลับไปทำยังไงก็ได้ให้คนไข้ที่มาโรงพยาบาลของเราเขาได้กลับ ไปหาครอบครัวของเขาอย่างเร็วนะคะอันนี้ก็ อยากก็อันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วก็ขออนุญาตเปิดงานนะคะ Tip and Treat How to and When to deal with อะไร dot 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 something ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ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 
เป็นเจลล้างมือพระราชทานค่ะอ๋อมีสีแล้วค่ะ มีกลิ่นที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ หากท่านใดได้รับแล้วนะคะ ลองเปิดใช้กันดูค่ะในวันนี้ เรายังตระหนักนะคะถึงการล้างมือที่สะอาดนะคะใน
ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ ปกติจะชอบยืนพูดนะคะ แต่ว่ากลัวบังวันนี้ขอนั่งแล้วกันนะคะ ค่ะก็แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ก็แพทย์เอกหญิงศิรการเตชวนิชนะคะ ปัจจุบันก็ เป็นหัวหน้าหน่วยโภชนศาสตร์คลินิก <coughs> นะคะที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเราก็เปิด training นะคะแพทย์ประจำบ้านต่อยอดด้วยนะคะ ถ้าเกิดทางโรงพยาบาลสนใจสามารถส่งไปเรียนได้เลยนะคะก็
นี้ ไม่ได้มาบรรยายแบบทฤษฎี แต่จะพาพวกเราทั้งหมดเนี่ยค่ะ ไปราวคนไข้กัน ดีไหมคะ นะแต่ไม่ได้เดินไปนะนั่งราวนะคะ จะพาไปราวคนไข้ชายไทย เห็นไหมคะ นั่งแล้วกันเนาะอายุ 71 ปี สูง 160 นะคะ ตอนมานี้ก็ชั่งน้ำหนักได้ 50 กิโล BMI คิดมาแล้วได้ 19.53 ก็เป็นประวัติทั่วไปถูกไหมคะ
หัวข้อภาคบ่ายนะคะ เหมือนเมื่อเช้าก็เรียนไปเข้มข้นแล้วใช่ไหมคะ ภาคบ่ายก็ดูเหมือนสองหัวข้อแต่ให้เวลานานพอสมควรนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจจะลองดูว่ามีส่วนไหนที่เราแชร์กันได้ไหมนะคะ ก็ในที่นี้คิดว่าหัวข้อวันนี้ตอนแรกที่ดูหัวข้อบอกว่าลดน้ำหนักยังไงไม่ให้โยโย่ใช่ไหมคะสำหรับ
ค่ะและรางวัลสุดท้ายนะคะ ค่ะและขอเรียน เมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นบริษัทไทยโอชูก้าจำกัดนะคะ